สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Market Perspectives episode ที่ 9 ในหัวข้อมุมมองการลงทุนเมื่อวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นใกล้สิ้นสุด ภาพของการลงทุนในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านพ้นไปนั้น ถือได้ว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจ มีทั้งช่วงที่ตลาดหุ้นฟื้นตัวได้แรงๆในช่วงเดือนมกราคม ก่อนที่จะปรับตัวลดลงในช่วงปลายไตรมาสจากความกังวลเรื่องปัญหาสภาพคล่องภาคธนาคารทั้งในสหรัฐและยุโรป ในขณะที่หลายธนาคารกลางหลักของโลกก็ยังคงเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ย โดยเริ่มมีหลายสัญญาณบ่งชี้ว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังถึงจุดสิ้นสุด คำถามสำคัญคือมุมมองการลงทุนต่อจากนี้เป็นอย่างไร วันนี้ Market Perspective จะมาเจาะประเด็นนี้ให้ฟังครับ สำหรับสรุปภาพผลตอบแทนการลงทุนในช่วงไตรมาสหนึ่งโดยเฉพาะเดือนมีนาคมที่มีความผันผวนเนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนจากหลายปัจจัยลบ ทั้งการที่เฟดมีการส่งสัญญาณว่าอาจขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปและคงไว้ในระดับสูงจนถึงช่วงปลายปี แต่เหตุการณ์ปัญหาสภาพคล่องภาคธนาคารทั้งในฝั่งสหรัฐและก็ยุโรปส่งผลให้ตลาดเชื่อว่าเฟดอาจกลับลำมาลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจ ซึ่งตลาดเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยจะเข้าใกล้จุดสูงสุดและมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวลงรุนแรงจากวิกฤตภาคธนาคาร ส่งผลให้กระแสเงินเนี่ยไหลเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างพันธบัตรและทำให้อัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ภาครัฐทั่วโลกปรับตัวลดลงสะท้อนความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัว ด้านภาพของตลาดหุ้นโดยภาพรวมปรับตัวขึ้น โดยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับบวกขึ้นโดยการนำของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลัก เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยให้มูลค่าพื้นฐานที่สูงขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยที่ปรับลดลง ขณะที่บรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคเอเชียเริ่มคลี่คลายเนี่ยก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกโดยภาพรวมได้เช่นกัน ส่วนราคาทองคำปรับตัวขึ้นโดดเด่นสะท้อนมุมมองของนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัย ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักทั่วโลกเนื่องจากเห็นความชัดเจนถึงจุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเข้าไปทุกที สำหรับมุมมองเศรษฐกิจเราประเมินว่าผลกระทบความกังวลเรื่องวิกฤตภาคธนาคารจะกดดันให้ธนาคารพาณิชย์มีความระมัดระวังในแง่การปล่อยสินเชื่อ เพิ่มมากขึ้นในระยะต่อไปซึ่งจะส่งผลลบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันปัจจัยนี้ก็จะช่วยให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับลดลงได้ เศรษฐกิจสหรัฐจะเริ่มชะลอตัวลงต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีเพราะความระมัดระวังในแง่ของการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ โดยนักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐปีนี้จะเติบโตได้เพียง 0.9% ทั้งนี้เฟดมีแนวโน้มสิ้นสุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครึ่งปีแรกของปีนี้เนื่องจากแนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยได้ปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้ว ส่วนเศรษฐกิจยุโรปยังคงชะลอตัวต่อเนื่องในขณะที่อัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง เราประเมินว่า ECB เนี่ยยังคงต้องเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยและอาจสิ้นสุดในช่วงไตรมาส 3 ซึ่งช้ากว่าทางสหรัฐเล็กน้อย ด้านกลุ่มประเทศเกิดใหม่ ประเทศจีนเนี่ยมีสัญญาณการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมและยอดค้าปลีกอันเป็นผลพวงของการกลับมาเปิดประเทศในช่วงต้นปี ขณะที่ PBOC เนี่ยมีการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดสัดส่วนการกันสำรองธนาคารพาณิชย์หรือว่า Triple R ลง ส่วนประเทศไทยเศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้ดีในปีนี้จากภาคการท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกเนี่ยยังคงชะลอตัวขณะที่กนง.เนี่ยมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% สำหรับมุมมองการลงทุนเรามีมุมมองการลงทุนที่ค่อนข้างระมัดระวังโดยเน้นวางสัดส่วนการลงทุนเพื่อรองรับเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่จะชะลอตัวลงในช่วงที่เหลือของปี เราประเมินว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐที่มีแนวโน้มจะเข้าสู่จุดสูงสุดในระยะเวลาอันใกล้โดยโอกาสเกิดเศรษฐกิจถดถอยในปีนี้ยังคงอยู่ในระดับต่ำการลงทุนในพันธบัตรและหุ้นกู้มีความน่าสนใจในแง่การจ่ายคูปองในระดับสูง และการปกป้องความผันผวนของพอร์ต โดยเน้นหุ้นกู้เอกชนที่มีเครดิตคุณภาพสูงหรือ investment grade ในกลุ่มอายุเฉลี่ยระยะสั้น ในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงเรามองเห็นว่า valuation ของตลาดหุ้นสหรัฐมีความแพงที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆโดยเราเลือกให้เน้นการลงทุนในแถบเอเชียเช่นจีนและไทยซึ่งจะได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศและการฟื้นตัวของการบริโภคภายใน ทั้งนี้เรามองความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจถดถอยยังคงเป็นความเสี่ยงที่สำคัญดังนั้นจึงควรมีการปกป้องความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง โดยเราสรุปเป็น5มุมมองการลงทุนที่น่าสนใจดังนี้ มุมมองการลงทุนที่ 1 ตั้งรับการชะลอตัวของเศรษฐกิจ โดยการ underweight ตราสารทุนต่างประเทศผ่านการ underweight หุ้นสหรัฐจากความไม่แน่นอนเรื่องผลกระทบทั้งจากประเด็นปัญหาภาคธนาคารและมูลค่าหุ้นที่ยังแพงเมื่อเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆขณะที่เรา overweight ตลาดหุ้นในประเทศตลาดเกิดใหม่ในภูมิภาคเอเชีย ที่ได้ประโยชน์จากจีนเร่งเปิดประเทศ โดยเรามองแนวโน้มกำไรของบริษัทจดทะเบียนจะถูกกดดันจากเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มชะลอตัวต่อเนื่องประกอบกับต้นทุนของบริษัทที่สูงขึ้น อีกทั้งผลกระทบจากประเด็นภาคธนาคารในสหรัฐและก็ยุโรปจะส่งผลต่อการปล่อยกู้ที่เข้มงวดมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยความไม่แน่นอนต่างๆที่ยังคงอยู่เช่นเรื่องทิศทางของเงินเฟ้อและผลกระทบต่อเนื่องจากประเด็นปัญหาภาคธนาคารทำให้มีโอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะถูกสะท้อนความเสี่ยงเรื่อง recession ที่สูงขึ้นและจะกดดันระดับของมูลค่าพื้นฐานที่แพงกว่าภูมิภาคอื่นๆเราแนะนำให้เพิ่มการถือครองเงินสดช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมจากความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยและความไม่แน่นอนจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ยังคงอยู่ในระดับสูง มุมมองที่ 2 โอกาสจากอัตราดอกเบี้ยนโยบายเข้าสู่จุดสูงสุดของวัฏจักร อัตราดอกเบี้ยนโยบายหลายประเทศทั่วโลกกำลังเข้าสู่จุดสูงสุดของวัฏจักรสะท้อนแรงกดดันของเงินเฟ้อที่ลดลง แนวโน้มเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงแต่ยังไม่ถึงขั้นถดถอยรุนแรงส่งผลให้อัตราการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ต่ำโดยเรา overweight กลุ่มตราสารหนี้ investment grade ในเอเชียกลุ่มอายุเฉลี่ยที่ระยะสั้น ซึ่งให้อัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับอดีตและเมื่อเปรียบเทียบกับตราสารหนี้กลุ่มอื่นๆ ทั้งนี้ตราสารหนี้ในกลุ่ม Investment Grade ในเอเชียได้รับปัจจัยหนุนจากการที่จีนเร่งเปิดประเทศ และสัดส่วนของตราสารหนี้ของจีนเองเนี่ยก็คิดเป็นมากกว่า 50% ของตราสารหนี้เอเชียประเภท Investment Grade อีกด้วย โดยสรุปเราแนะนำให้ทยอยสะสมตราสารหนี้ภาคเอกชนโลกโดยเน้นกลุ่มตราสารหนี้ Investment Grade ในเอเชีย มุมมองที่ 3 จีนเปิดประเทศรองรับความกังวลเศรษฐกิจโลกถดถอย ปัจจัยเชิงบวกจากการเร่งเปิดประเทศส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศของจีน ซึ่งคาดว่าจะได้แรงหนุนจาก Pent up demand ของผู้บริโภคที่สะท้อนจากระดับอัตราการออมเงินที่ยังอยู่ในระดับสูง ประกอบกับมีนโยบายเศรษฐกิจผ่อนคลายจากทั้งภาคการเงินและภาคการคลังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนุนให้การคาดการณ์กำไรของหุ้นในดัชนี CSI 300 เนี่ยจะเติบโตได้ดีประมาณ 11-12% ในช่วง 2023-2024 นอกจากนี้ตลาดหุ้นจีนมีระดับ valuation ที่น่าสนใจ ปัจจุบันหุ้นจีน A share และ H share เนี่ยมีอัตรา PE ล่วงหน้า 12 เดือน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว 20 ปี ในแง่ของความเสี่ยง แนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวประกอบกับความไม่แน่นอนจากผลกระทบภาคธนาคารในสหรัฐและก็ยุโรปอาจเป็นปัจจัยกดดันต่อภาคส่งออกของจีน โดยภาพรวมเรามองเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนในตลาดหุ้นจีน มุมมองที่ 4 โอกาสจากเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวซึ่งนำโดยภาคการบริโภค เราให้น้ำหนัก overweight ในตราสารหนี้ไทยประเภท investment grade โดยเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีอัตราดอกเบี้ยในระดับที่น่าสนใจ ซึ่งได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวต่อเนื่อง เป็นปัจจัยหนุนให้ความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ของตราสารหนี้ไทยอยู่ในระดับต่ำ ขณะที่เมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยของตราสารหนี้ต่างประเทศ ที่ต้องถูกหักด้วยต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินที่ค่อนข้างสูงในปัจจุบันแล้ว ตราสารหนี้ไทยก็ยังคงดูน่าสนใจ นอกจากนี้เราให้น้ำหนัก overweight ในตลาดหุ้นไทยและ REIT ไทยอีกด้วย จากเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวต่อเนื่องจากภาคการบริโภคและการท่องเที่ยว หนุนให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนยังอยู่ในระดับที่ดี อย่างไรก็ดีแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวจะกดดันภาคส่งออกของไทย ขณะที่ PE ล่วงหน้าของ Set Index ในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว 20 ปีเพียงเล็กน้อย ส่วนของ REIT ไทยเนี่ยเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวก็จะหนุนให้ค่าเช่าเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น ขณะที่ REIT ไทยก็มีอัตราเงินปันผลที่น่าสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลอีกด้วย มุมมองการลงทุนสุดท้ายของเราคือป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะช่วยป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตในช่วงที่สภาวะอัตราเงินเฟ้อลดลงและดอกเบี้ยสูงกรอบสีแดงนะครับ ขณะที่ทองคำเนี่ยจะช่วยในกรณีที่เกิดความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ และในช่วงที่ตลาดปรับตัวลดลงรุนแรง รวมถึงกรณี recession หรือวิกฤตทางการเงินอีกด้วย ทั้งทองคำและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีคุณสมบัติเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งในสภาวะตลาดที่มีปัจจัยความเสี่ยงความไม่แน่นอนสูง ดังนั้นสินทรัพย์ทั้งสองมักจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆในช่วงที่ดัชนีความผันผวนเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงรุนแรง นอกจากนี้ ทองคำได้รับประโยชน์จากการอ่อนค่าของดอลลาร์จากแนวโน้มส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆเนี่ยที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลง โดยเราแนะนำเพิ่มการถือครองทองคำและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สรุปมุมมองแต่ละสินทรัพย์ ลดสัดส่วนการลงทุนหรือ underweight ในสินทรัพย์เสี่ยงลง โดยเลือกลงทุนในหุ้นแถบเอเชียเช่นประเทศไทยและจีน มากกว่าหุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐ เพิ่มสัดส่วนการลงทุนหรือ overweight ในสินทรัพย์มั่นคง โดยเฉพาะตราสารหนี้ไทย โดยเน้นตราสารหนี้อายุเฉลี่ยสั้นเป็นหลัก และอาจมีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกู้เอกชนที่มีเครดิต investment grade ได้บ้าง เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้แก่พอร์ต โดยยังเน้นอายุเฉลี่ยระยะสั้น ทั้งนี้เรายังคงมองว่าทองคำเป็นตัวช่วยในการป้องกันความเสี่ยงทั้งในแง่ภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจถดถอยให้แก่พอร์ตได้ดีในระดับหนึ่ง สุดท้ายกับบทสรุปคำแนะนำการลงทุนสำหรับ episode นี้ครับ สถานการณ์การลงทุนในปีนี้มีภาพของความไม่แน่นอน แนะนำกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ผ่านกองทุน Global Multi Asset เพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ต แนะนำกองทุน BCAP GMA BCAP GMA Plus การลงทุนกองทุนตราสารหนี้เริ่มน่าสนใจมากขึ้น จากแนวโน้มใกล้จบรอบวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นแล้ว ส่งผลให้โอกาสที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะปรับตัวขึ้นเนี่ยเริ่มมีจำกัด แนะนำกองทุน BFIX สำหรับตราสารหนี้ไทย และ B Dynamic Bond สำหรับตราสารหนี้โลก เพิ่มการถือครองทองคำป้องกันความเสี่ยงกรณี Recession และความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ แนะนำกองทุน BGold และนี่คือทั้งหมดของ Market Perspective ใน episode นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ